เกิดแล้วเป็นแต่ละหนึ่ง ในแต่ละหนึ่งก็มีแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งซ่อนอยู่ ในภาษาธรรมะ เรียกสิ่งนี้ว่าปฏิสนธิจิต หลังปฏิสนธิจิต เป็นอีกหนึ่งคือภวังคจิต ปฏิสนธิจิต เมื่อเรียกว่าจิต ก็จะมีประเภทของจิต จิตเกิดต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย จิตและเจตสิกนี่แหละเป็นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่งขณะแต่ละหนึ่งขณะ
ความหมายเนี่ยกล่าวหลายครั้งแล้ว ใช่ไหมครับต้องเข้าใจ ถ้าไม่มีนิมิตของสภาพธรรมะจะมีนิมิตอนุพยัญชนะได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ครับก็นิมิตคนละระดับเพราะฉะนั้นต้องมีนิมิตของสภาพธรรมะซึ่งเป็นปรมัตถอารมณ์ จึงมีนิมิตอนุพยัญชนะซึ่งเป็นบัญญัติ เพราะฉะนั้นนิมิตเนี่ยนิมิตระดับไหน อะไรไม่ไม่มีนิมิต
นิพพานค่ะ
ทำไมนิพพานถึงไม่มีนิมิต
เพราะนิพพานไม่เกิด
ไม่ใช่ไม่เกิด
ครับ
ค่ะไม่เกิดไม่ดับแล้วค่ะ
อ่าเชิญน้องอุ่น
นิพพานมีลักษณะไหมครับ นิพพานมีลักษณะไหม
มีครับอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีหรือไม่มี มีก็มีไม่มีก็ไม่ก็มี
ไม่มี
มีครับ
ทำไมนิพพานถึงไม่มีลักษณะ ท่านที่ตอบว่านิพพานไม่มีลักษณะ
เพราะนิพพานความเข้าใจไม่เกิดไม่ดับแล้วค่ะ
เมื่อเมื่อนิพพานไม่เกิดไม่ดับจึงไม่มีลักษณะใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ผมถามตอบแล้วไม่ได้หมายความว่าผมพูดว่าถูกถูกต้อง เนี่ยอาจารย์ปั่นถ้าไม่สนทนาจะไม่รู้เลยว่า แต่ละการเข้าใจเนี่ยจะต้องละเอียดมากเลย อาจารย์คำปั่นจะช่วยสนทนาไหวไหมครับ
ครับ ครับ ก็ทุกท่านคงไม่ลืมใช่ไหมครับ สภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ยครับ มีลักษณะใช่ไหมครับ ซึ่ง มีสี่อย่างใช่ไหมครับ ปรมัตถธรรมมีเท่าไหร่ครับ
มีสี่ครับอาจารย์
มีสี่ค่ะ
ใช่ไหมครับ จิตเจสิกรูปและ นิพพาน
นิพพาน
ใช่ครับ นิพพานเนี่ยเป็นสภาพที่ ไม่เกิดไม่ดับ แต่นิพพานมีลักษณะนะครับ มีลักษณะ มีลักษณะสงบ สงบจากกิเลส สงบจากสังขารธรรมทั้งหลาย นี่ครับ นี่คือความเป็นจริงของนิพพาน นิพพานะ มีลักษณะ ครับ นี่ก็คือความเป็นจริงของ นิพพาน ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่ ปราศจากกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดโดยประการทั้งปวงนะครับ ซึ่ง ภาวะ ที่จะรู้ อย่างนี้ได้นะครับ ก็ต้องเป็นผู้ที่ได้อบรมเจริญปัญญานะครับ จนถึงความเป็นพระอริยบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นนิพพานมีลักษณะนะครับ เพราะเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีจริงๆ มีลักษณะสงบจากกิเลส สงบจากสังขารธรรมทั้งหลายทั้งปวงครับ ครับ ก็กราบอาจารย์นพครับ
ครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเนี่ยนะครับ ลักษณะ คำว่าลักษณะในนะฮะหรือลักษณะ ลักษณะเนี่ย มีสภาพธรรมะอะไรบ้าง ปรมัตถธรรมทั้งสี่จิตเจตสิกรูปนิพพาน ปรมัตถธรรมทั้งสี่มีปรมัตถ์อะไรในส่วนไหนนะครับที่ไม่มีลักษณะ เชิญครับ มีครับ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่ดับค่ะ ถ้านิพพาน
ไม่ใช่ผมไม่ได้ถามงั้นผมถามว่า มีสภาพปรมัตถธรรมอะไรที่ไม่มีลักษณะไหมต้องตอบให้ตรงคำถาม มีไหมครับ มีปรมัตถธรรมอะไรที่ไม่มีลักษณะบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ครับ เชื่อไหมครับว่าขณะนี้เราไม่เข้าใจ คำว่าลักษณะ จริงๆเราพูดคำว่าลักษณะบ่อยมากแต่เราไม่เข้าใจคำว่าลักษณะจริงๆก็ได้ที่ได้ถามเนี่ยจึงจะนำไปสู่ให้รู้ว่าเรายังไม่รู้ชัดในเรื่องอะไรจะได้เป็นปริยัติยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะของสภาพธรรมะ มีสภาพธรรมะใดที่ไม่มีลักษณะบ้างไหม มีสภาพธรรมะใดไม่มีลักษณะบ้างไหม อีกครั้งหนึ่งครับ มีสภาพธรรมะอะไรไม่มีลักษณะบ้างไหม
ไม่มีครับอาจารย์
ท่านอื่นล่ะครับ เชื่อคุณตู่หมด
ไม่
กราบอาจารย์อนบค่ะ
ไม่มีครับ
เดือนจ้าค่ะ จิตไม่มีลักษณะค่ะ จิตเป็นสภาพรู้ค่ะ
ทำไงดีอาจารย์คำปัน
ครับครับอาจารย์อาจารย์ต้องเกื้อกูลนั่นแหละครับอาจารย์ครับ
ทำไงดี
ครับ
เนี่ยแหละนะฮะถ้าไม่ถามไม่รู้เลย นะครับว่าไม่เข้าใจคำว่าลักษณะ ถ้ารู้อะไรที่รู้แจ้งอารมณ์ คุณเดือน จิตรู้แจ้งอารมณ์ไหม
จิตรู้แจ้งอารมณ์ค่ะอาจารย์อนบค่ะ
เพราะฉะนั้นจิตก็มีลักษณะก็คือรู้แจ้งอารมณ์นะเป็นลักษณะของจิต ไม่พึงกล่าวอย่าง ร้ายแรงเลยไม่พึงกล่าวเลยว่าจิตไม่มีลักษณะ ลักษณะของจิต คืออะไร ลักษณะของจิตคือ
รู้แจ้งอารมณ์
คือ ครับเพราะฉะนั้นจิตมีลักษณะไหม
คือ มีค่ะเข้าใจแล้วค่ะทีแรกยังคิดว่ามันจะเป็นแบบรูปอะค่ะอาจารย์
เข้าใจแล้ว ก็ได้สิจิตก็คือจิต จิตก็มีลักษณะของจิต รูปก็มีลักษณะของรูป เจตสิกก็มีลักษณะของเจตสิก และนิพพานนะ มีลักษณะไหม ท่านใดก็ได้นะครับ คุณเดือน
มีค่ะ
ขออนุญาตค่ะมี
ก็จะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของรูปกับลักษณะของจิต กับลักษณะของเจตสิกเนี่ยเหมือนกันหมดหรือเป็น ลักษณะต่างๆต่างๆกัน เอาแค่จิตเจตสิกรูปก่อน อย่าเอานิพพานไว้ก่อน ตอนนี้เรื่องใหญ่ละเรื่องความไม่เข้าใจคำว่าลักษณะ
ต่างต่างต่างกันค่ะอาจารย์ค่ะ เริ่มเข้าใจได้แล้วค่ะ
รูปแต่ละรูปก็มีลักษณะของรูปนั้น ปฐวีคือแข็งมีลักษณะไงเขาก็มีลักษณะแข็ง เสียงมีลักษณะไงครับ
เสียงดัง
เสียง
ดังก็ค่อย
ค่ะ
เสียงก็มีดัง ลักษณะมีดังมีแหลมมีทุ้มมีอะไรก็เป็นลักษณะ เฉพาะของเขา กลิ่นก็มีลักษณะ ที่ปรากฏทางจมูกหลากหลายและสารพัดกลิ่น สีก็มีลักษณะเป็นต่างๆกันไป สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ความรู้สึก หลากหล
เกิดแล้วเป็นเราเรื่องราวแต่งจิต ปลูกความนึกคิดให้ชีวิตเป็นเหมือนเงา มีความสุขตรึงซึ้งใจแพรวพราวและต้องปวดร้าวเรื่องทุกข์ราวดุจน้ำริน ไม่รู้จึงมีทิฏฐิ ที่ผิด ปิดบังมืดมิดหลอกลวงลึกจนเชยชิน คำชมคำหวานทุกวันได้ยิน เยื่อใยทวินไม่สิ้นโลภะผูกพัน ลืมลง ว่าเรา เป็นเรื่องยาวฟุ้ง กิเลสคลับคลุ้งยุ่งดวงชีวันโลภะ เย้ายวนชวนให้ไฟฝัน ชุ่มชื่นใจพลันล้นเหลือขนาด ไม่รู้เป็นราวดวงดาวมืดพรางล่องลอยเคว้งคว้างอยู่กลางเหววิชา ยังมีความหวังฝังในวิญญาณจึงต้องเกิดมาก็เพราะมีความไม่รู้ ยึดถือ เราดี เป็นที่เฟื่องฟุ้ง ดุจดังสายรุ้งรุ่งดวงตะวันธรรมะ นั้นลวงลวงให้ใจนั้น ฟุ้งซ่านผูกพันนักเหลือพันนา เมื่อรู้ดังราวดวงดาวกระจ่างไม่ลอยเคว้งคว้างสู่ทางพระธรรมรักษา แม้นมีความหวังฝังในวิญญาณยิ่งควรศึกษาเพื่อละในความไม่รู้
สาวกคือผู้ฟัง ผู้ฟังที่ฟังแล้วเข้าใจ มีปัญญาถึงขั้นตรัสรู้ตาม เป็นพระอริยะ ผู้รู้ พระอริยะมีหลายลำดับขั้น ถ้าขั้นสูงสุดก็คือพระอรหันต์ พระอรหันตสาวก คือผู้ที่ได้แสดงจำแนกธรรม พระพระสัทธรรมไว้ในพระไตรปิฎก แล้วก็ขณะนี้ก็มีพระสาวกทั้งหลาย ได้สืบทอดพระธรรมเพื่อไม่ให้พระธรรมอันตรธานหายไป จึงมีการแสดงธรรมแต่ละหนึ่งแต่ละคำ ผู้ฟัง ต่อต่อก็เป็นผู้ฟังที่เรียกว่าสาวก เพราะฉะนั้น การน้อมใจที่จะฟังหรือมนสิการะที่จะฟังคำแต่ละคำ ของ คำกล่าวของตถาคตก็เป็นการสืบทอดต่อๆกันมา ผู้ใดที่มีปัญญาสะสมมา ถึงจะเข้าใจว่าเกิดแล้วเป็นแต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่งก็มีแต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่งย่อย จึงไม่ใช่อัตตาตัวตนใดๆ เป็นอนัตตา